บ่อ้วนบ่จ่อยครับ แม่ลูกทุกตัวครับอยู่นี่ พามาหากินหญ้ายามมื้อแลง ก่อนเข้าคอกครับ สามโมงครึ่งสี่โมง มีเวลากินอีกสองชั่วโมงครับ ก่อนจะพาเข้าคอก นี่ครับ แล้งครับปีนี้ น้ำในสระนี่ แทบจะบ่มีแล้ว พอได้ลงนอนอาบน้ำครับ สระนี่ แล้งหลายพี่น้องปีนี้ พู้นนะครับผู้ซอยเลี้ยง โบกมือบายบายแน่ นะครับ วันหยุดนะครับ ค่อยจะมีเวลามา เลี้ยงนำกัน มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ คือ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ถือว่าเป็นงานอดิเรกของเรานะครับ โดยปกติแล้วก็ถ้าขึ้นเวรนะครับก็เกือบสิบหกชั่วโมงนะครับ เราก็สิใช้ชีวิตส่วนมาก แต่อยู่โรงบาล เพราะว่า หมู่เราทั้งสองคนนี่ก็ทำงานโรงบาลนะครับก็บ่ค่อยได้ไปไสมาไสดอก บ่ได้มีเวลาไปเที่ยว นั่นนี่คือหมู่ก็คือนอกจากมาเลี้ยงควายอยู่นาในวันหยุดแล้วก็เฮ็ดงานโรงบาลนะครับ เริ่มต้นจาก สองแม่ลูกนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่เก้าชีวิตแล้วนะครับ นะครับ ก็คือตอนนี้เราก็มีดอนอยู่สองตัว นะครับ ดอน ดอนสองตัวนำกัน พอได้เบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มปลากุมบอนคือแขแกงหาง แต่ว่าวงเล็บว่าเป็นยามเด้ครับ เป็นยาม พี่น้องผู้ใดนะครับ สนใจนะครับ อยากจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ตอนนี้ ก็คือสำหรับผมนะครับ คิดว่ามันเป็นอิหยังที่ดีนะครับ การได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็คือมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งเราซื้อถิ้มไว้บ่เสียครับ ผู้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าไว้เนาะครับพี่น้อง มี ควายสามตัวนะครับ ดีกว่ามีไร่สิบไร่ว่าซั้นว่า เพิ่นว่า ก็เลี้ยงไปเบิ่งไปครับพี่น้องเราบ่ได้ฟ้าวบ่ได้รีบ เพิ่นก็สิตอบบุญแทนคุณเรา งัวควายนี่ กินหญ้าดี บ่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้ายาก ก็มีซอยเก็บซอยกินหญ้านำ คันนานำสระรกร้างว่างเปล่าเราก็กินไป ขี้ของมันนะครับเราก็ได้เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะครับ ทุกมื้อนี้คนก็หันมาเฮ็ดเกษตรกันหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็น วัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุ มันเป็นอาชีพของบรรพบุรุษครับ เกษตรกรรม ปศุสัตว์งัวควายนี่ถิ่มบ่ได้อีหลีครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องให้เด้อครับเด้อฝากพี่ฝากน้องซอยติดตามซอยกด Subscribe นะครับ ช่อง เกิดใหม่ไงรุ่นนะครับบ่าวหน้ามนต์คนเลี้ยงควายนะครับ ลูกน้ำเปล่า ฝากพี่พี่ฝากน้องเฮาสู่ผู้ทุกคนนะครับซอย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้บ่าวหน้ามนต์ คนเลี้ยงควายได้เฮ็ดผลงานดีๆออกมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ มื้อหน้ามื้อหลังนะครับบ่าวหน้ามนต์สิพาไป เฮ็ดอีหยังสิพาไปเบิ่งอันใดเดี๋ยวสิอัพเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ ได้เบิ่งกันนะครับ มื้อนี้ก็ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังสิถ่ายลงให้ใหม่ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ